โอเค ไม่ใช่โดดดำหกสามเจ็ดนะฮะ แต่คือขบวนเก้าครับท่านผู้ชม QSY นะฮะ โอ้ วันนี้ขบวนเก้าเกือบทำเวลามาดีฮะ แค่สิบกว่าเอง หรือว่าอาจยี่สิบกว่านะ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเซ็นห่วงอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าหมายเลขอะไร นึกว่าด่วนดำหกสามเจ็ดไม่ใช่นะฮะ โอเค วีของคิวน้องซีนะครับนะ แล้วแต่คนเรียกนะครับ แต่ผมขอเรียกว่า QSY เนาะ แปลกใจนะครับนะ ที่บางวันขบวนเก้ามาเวลานี้ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มเจ็ดนาทีนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าอยู่ที่ยี่สิบกว่าแล้วกันนะครับ หรือว่าสิบกว่าไม่รู้เดี๋ยวบอก วันนี้อาถ่ายแค่ขบวนเก้าขบวนเดียวนะฮะ ไม่อยู่ถึงห้าหนึ่งนะ ห้าสองสองหก รถสอง ข้างในห้องคนขับเป็นแอร์นะครับ อ่า ขออภัยในความมืดนะครับ ตอนนี้เนี่ย รถนอรุ่นนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ารถนอ ซี เอ็น อาร์ นะครับ ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลย ตั้งแต่เข้ามาให้บริการวันแรก มันไอ้โทษ เข้ามาให้บริการในประเทศไทยประมาณ สามถึงห้า ปีได้นะครับ อ๋อดูว่าหกสามเจ็ดนะเนี่ยที่แท้ขบวนเก้าอ่า วันนี้อาถ่ายแค่ขบวนเดียวนะครับนะ ขบวนที่เหลือไม่ถ่ายนะครับ ง่วงนอนจัด มีโอกาสเมื่อไหร่จะทำรีวิวการเดินทางให้ขบวนนี้ สวยงาม